สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกร และก็ชาว Join&Coin ทุกท่านครับวันนี้ นะตรงกับวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะปี 2555 นะ5555 นั่นเองนะครับ นะ วันนี้นะครับผมสมควรเผาชวดนะครับนะ มาเยี่ยมนะครับคุณแม่นะครับซึ่งใช้ปุ๋ยซึ่งตอนแรกเนี่ยปลูกมะม่วง นะตอนนี้ตัดสินใจที่จะปลูกอ้อยนะครับนะจะปลูกอ้อยก็เลยมาปลูกแล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้แนะนำใช้คือใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ยเป็นปุ๋ยรองพื้นนะครับ ทุกคนผมถามคุณแม่นะครับคุณแม่บอกว่าคนถามหาจังเลยว่าเอ๊ะทำไมต้นมันอวบจัง นะผมก็เลย อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าปุ๋ยแปลงนี้เนี่ยใช้ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินครับตาหนึ่งอินทรีย์ดินนะครับนะปุ๋ยตาหนึ่งอินทรีย์ดินนะครับซึ่งปุ๊กเทียนเป็นผู้ผลิตนะครับตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ Join&Coin นะครับนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอ้ต้นอ้อยเนี่ยอวบมากผมก็เคยเห็นเต็มๆนี่นะครับว่าอ้อยเนี่ยฮะต้นมันอวบเนี่ยมันสวยมากเลยครับนะ
เปรี้ยวอ่ะ
นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราแพนมานี่นะที่โคนต้นนี่นะฮะ นี่ครับ
เนี่ยเขาจะรีบไปหายาให้หนอนมันกินไส้ใน
นะฮะ นี่นะฮะ นี่โอ้โหโคนต้น
แล้วกำลัง
นะครับนี่นะฮะต้นอวบมากเลยครับแปลงนี้กี่ไร่นะคุณแม่ครับ
3 ไร่ค่ะ
3 ไร่ครับเดี๋ยวเราจะได้คุยกับคุณแม่นะครับคุณแม่ซึ่งเป็นคน ไม่เคยทำไปอ้อยมาก่อนนะครับเนี่ยคุณพ่อเขาก็ตอนนี้ท่านใส่เสื้อประจำตัวมาเลยนะครับนะฮะเนี่ยนะคุณพ่อนะครับ
ถอดเสื้อเลย
สวัสดีครับคุณแม่ครับเชิญทางนี้นิดนึงนะครับ ทำอ้อยครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อโหเห็นต้นอ้อยแล้วภูมิใจไหมฮะว่าต้นมันอวบ
เอาภูมิใจฮะแต่ว่ามาคิดมากอีกตอนเนี้ยที่มัน
อ๋อไม่เป็นไรตอนนี้เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมีตัวอื่นมาแก้ไขอีกนะครับนะตัวที่เพราะว่าสาเหตุคือมันจะมีตัวหนึ่งที่มีในแปลงนะครับที่เป็นใบขาวๆขึ้นมาตกตรงใจกลางต้นนะครับแล้วเกิดสาเหตุช่วงแรกเนี่ยเรา
เดี๋ยวแก้ไขให้เร็วๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะหมด ใช่
ไม่มีวิธีการที่จะแช่พันธุ์ได้เพราะว่าเขาใช้รถไถในการรถที่เขาใช้ปลูกเนี่ยสับเองนะฮะ ปกติแล้วถ้าแช่ท่อนพันธุ์ด้วยมันจะไม่เป็น เห็นไหมครับทีนี้เราไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์โอเคตรงนี้สวยมากแล้วเดี๋ยวเอาผลิตภัณฑ์ตัวอีกตัวหนึ่งฮะ
ค่ะ
นะผสมกันแล้วก็มาแก้ไขเรื่องของตัวนี้มันมีเขาเรียกว่ามันเริ่มเป็นเขาเรียกไอ้ตัวหนอนนะครับมันเห็นว่าอวบตัวอะไรนะฮะ หนอนกอนะครับ
ก็ค่ะ
ต้นมันอวบนะเพราะหนอนมันเห็นต้นอวบมันก็รีบกินเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องกำจัดมันไม่ให้มันกินต่อ นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับจากนี้ไปนะครับวันนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างเพื่อที่จะได้เป็นเขาเรียกไปไกด์ไลน์ในการที่นำเสนอเรื่องของปุ๋ยนะครับใครก็แล้วแต่นะครับถ้าได้ ใช้ปุ๋ยนะฮะ ซึ่งมันปุ๋ยและแปลงทุกการจัดจ่ายเป็นรายรับครับเขาเรียกว่า เอาตังไปซื้อปุ๋ยใช้ปุ๋ยได้ตังค์โอ้โหใช้ปุ๋ยได้ตังค์ครับใช้ดีบอกต่อบอกต่อได้ตังค์โอ้ยดีไหมครับนะฉะนั้นวันนี้นะครับทุกท่านครับนะอยากรวยนะครับแนะนำคนใช้ปุ๋ยครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่งเป็นปุ๋ยชื่อว่าหนึ่งอินทรีย์ดินครับนะที่อยู่ใน Join&Coin นะครับสิ่งดีๆที่มีใน Join&Coin ไม่รู้จบครับวันนี้ครับสวัสดีครับเที่ยวหน้าเจอกันครับ วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับ นะเรามาดูแปลงอ้อยครั้งที่3นะครับนะซึ่งจากวันนั้นถึงวันนี้อายุอ้อยนะครับ3 มกรา กุมภามีนา เมษานะครับประมาณ3 เดือนนะครับ นะแล้วดูนะครับนะ หน่ออ้อยงอกโหงามมากครับดูนะครับนี่นะฮะดูนะฮะ สวยงามมากจริงๆนะครับนะฮะ นะฮะ ดูดิฮะ นะครับโดยใช้ปุ๋ย เม็ดนะครับ นะซึ่งเป็นปุ๋ย1อินทรีย์ดินนะครับแปลงนี้ทั้งหมดนะฮะ3 ไร่นะครับนะแปลงนี้3 ไร่นะครับ นะโดยเฉพาะโรงงานจะอยู่ตรงข้างหลังนี้นะครับโรงงานหีบอ้อยนะครับนะพื้นที่ของตาคีนครสวรรค์นะครับ นะปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้อ้อยอายุ3 ปี 3 เดือนกว่าๆหน่อยนะฮะ นะแล้วตอนนี้สูงมากแล้วสูงท่วมหัวแล้วด้วยนะครับ แล้วหน่ออ้อยนี่สมบูรณ์มากมีคนเห็นเราตื่นเต้นกันมาก นะครับแล้วมีหลายคนนะครับที่เข้ามาอู้แกใช้ปุ๋ยอะไร นะครับ คนที่ปลูกก็คือคุณแม่อายุ72 ปี นะผมมาช่วยดูแลให้นะครับ นะฮะดูที่หน่อนะครับดูแลจีมเลยครับนี่โดยใช้รองหลุมรองก้นหลุมนะครับ นะใช้ปุ๋ยประมาณ2 ครั้งนะครับอายุ10ครึ่งเดือนเดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งใช้ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งหลังจากรองก้นหลุมเสร็จเรียบร้อย นะฮะ นะฮะ สวยมากครับสวยมากครับ โดยเฉพาะ นะดูกอนี้นะฮะ สวยจริงๆนะครับดูนะฮะ นี่ นะฮะ เป็นทุกกอนะครับไม่ใช่เป็นเฉพาะกอนี้นะครับนะฮะโดยเฉพาะปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินนะครับนะแบรนด์นี้นะครับ นะ แบรนด์นี้ครับนะหนึ่งอินทรีย์ดินนะครับฟุกเทียนนะครับ ซึ่งฟุกเทียนนะครับเป็นผู้ผลิตนะครับ นะฟุกเทียนเป็นผู้ผลิตนะครับนะฮะ ฉะนั้นเป็นปุ๋ยที่สูตรมีแร่ซิลิคอนนะครับนะด้วยทำให้ปรับสภาพดินนะครับทำให้ดินดี นะฮะดินฟื้นฟูดินนะครับนะสดใสมากครับสวยจริงๆครับ นะฮะดูนะฮะดูโอ้ยดูกอนี้ สวยมากครับ นะสวยสวยสวย ผมเห็นต้องตื่นเต้นมากครับตัวต้นข้าวสูงตอสูงท่วมหัวแล้วนะครับตัวนี้ นะสูงท่วมหัวแล้ว นะครับเนาะ โอ้ เนี่ยมีคนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ นะ มีดารานะครับมาเยี่ยมชม <laughs> <laughs> นะมีดารามาเยี่ยมชมแล้ว <laughs> ใส่หมวกมาด้วยนะครับนี่โอ้โห นะถือมะม่วงมาด้วยถือมะม่วงด้วยโอ้โหเป็นไงเห็นอ้อยแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห ตื่นเต้นมาก
ครับ ไหนนะฮะแบบใช้3 เดือนกว่าแล้วนะครับโอ้นะโอ้ ครับครับครับ สวยงามมากสวยงามมากเห็นไหมชาวบ้านเขาเห็นนะครับดูนะฮะที่ตัดไปแล้วนะครับข้างหลังนู้นนะฮะ เดี๋ยวเขาจะมาใช้ของเราเนี่ยนะฮะรอบๆนี้นะครับรอบๆโรงงานนี่ครับโอ้โหนี่นะฮะต่อไปเนี่ยผลิตทันหรือเปล่าไม่รู้เลยนะครับเนี่ย นะโอ้โหสุดยอดมากดูนะนี่ขนาดมีหินนะครับนี่ดูนี่มีหินนะครับนี่ ดินนี่มีหินนะครับ แต่ดูกอมันนะครับ นะฮะ สวยงามมากสวยงามมากนะครับนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าหนึ่งอินทรีย์ดินนะครับ นะผมเองโอ้โหประทับใจมากครับหนึ่งอินทรีย์ดินนะครับโดยฟุกเทียนเป็นผู้ผลิตนะครับนะฟุกเทียนเป็นผู้ผลิต นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครั้งที่3นะครับที่เรามาเยี่ยมชมนะฮะ มาเยี่ยมชมไร่แปลงนี้นะครับ3 ไร่นี่ครับ สวยมากประทับใจจริงๆครับ นะเนี่ยโหชาวเกษตรกรทั้งหลายครับนะใช้ปุ๋ยดีดินดีนะครับแปลงทุกการจัดจ่ายเป็นรายรับนะครับมีตังซื้อปุ๋ย นะใช้ปุ๋ยแล้วได้ตัง โอเคครับสวัสดีครับ